สวัสดีครับ สวัสดีเอ็มท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านอีกตามเคยนะครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่นะครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับคันนี้ลูกค้าได้มาเอารถกระบะสี่ประตูไปนะลูกค้าได้มาเอารถใหม่มานะครับนะเอารถเก่ามาเทิร์นแล้วรถใหม่นะนั่นนะคือเจ้า Mitsubishi Strada นะปี 39 นะครับหรือปี 95 นะครับนะบอกเลยว่ารถคันนี้สีสันสวยงามนะครับนะพวงมาลัย power แอร์เย็น ผมบอกเลยสภาพเนี่ยคุ้มเกินราคา จะคุ้มยังไงไปดูกันเลยนะบอกกันนะครับรถคันนี้เพิ่งได้เข้ามานะครับ สีสันอาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างตามกาลเวลา แต่บอกเลยว่าโครงสร้างตัวถังยังคงเดิมนะเห็นไหมครับรถสีสวยทรงดีทรงเดิมนะครับคันนี้ รุ่นนี้แปลงหน้ามาครับเปลี่ยนกระจังหน้ามา แต่ก่อนเนี่ยรุ่นแรกมันจะไม่ใช่แบบนี้ผมเคยได้มาอยู่รุ่นแรกไฟหน้ามันจะโกนเข้าไปไฟหน้ามันจะลุกเข้าไปข้างในเอาไหมแต่คันนี้แปลงหน้ามาใหม่ครับเป็นหน้าแปลงหน้าเป็นรุ่นปี 48 นะแต่บอกเลยว่าแปลงหน้ามาก็คุ้มนะเหมือนได้รุ่นใหม่เลยนะเนี่ยเท่ๆนะครับนี่ Strada นะใครหารถกระบะมิซูราคาหลักหมื่นมาใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะราคาหลักหมื่นกลางๆครับไม่ถูกไม่แพงนะบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะขับทางไกลได้ขับดีมากนะครับเดี๋ยวพาดูเรื่องสีกันนะครับ สีก็อาจจะมีตรงนี้นะที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีรอยนิดนึงนะ เนี่ยแต่ว่า เนี่ยยังเคาะบางๆเดิมๆอยู่นะครับผมนะยังเคาะบางๆเดิมๆอยู่นะกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะก็เท่อีกแบบหนึ่งนะมาดูเรื่องของยางกันบ้างครับคันนี้บอกเลยว่ายางดี4เส้นนะยางงานสภาพดีล้อแม็กนี่ครับโอ้โห ลูลามาเฮาปัดเงานะเนี่ยปัดเงาแบบ โคตรเท่อะล้อแม็กปัดเงานี่เป็นล้อแม็กเดิมแท้ของมิตซูเลยนะครับนะโคตรเท่เลยคันนี้นะครับผมนะยางก็ถือว่าสภาพดีๆนะครับดอกยางลึกหนาๆนะครับนะเดี๋ยวดูคันซีครับเนี่ย คันซีก็ยังใช้สวยๆนะครับนี่ รถคือพร้อมใช้งานนะเนี่ยเขาไร่เขาสวนไปเมืองไปนานะครับอย่าได้รถกระบะแคบราคาถูกต้องจัดเลยเอานะเนี่ยอาจจะมีโซนนี้นะที่โดนจิ้มมานิดนึง เนี่ยโซนเนี่ยที่โดนจิ้มมานะอาจจะเข้าเสาอะไรบ้างอาจจะมีหอยหะบ้างนะแต่ว่าเขาเก็บงานมาแล้วนะนี่ก็ดูดีแบบหนึ่งนะครับมาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างนะครับนะภาษีนะครับนะปี67นะต่อให้ใหม่แล้วนะต่อมาจากเจ้าของเดิม18 กุมภาพันธ์ปี67ใช้งานได้แบบยาวๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่สำคัญครับรถยนต์ผมจะเก่าจะใหม่ผมมีเล่มทะเบียนทุกคันนะเนี่ยเล่มทะเบียนก็อยู่นี่ท่านไว้ใจได้เลยแต่เราขอไปเปิดข้อมูลของลูกค้านะครับนะเพราะว่าเราขอส่งสิทธิ์ให้กับลูกค้านะครับนะข้อมูลเป็นข้อมูลอันส่วนตัวของลูกค้าเราขอไปเปิดเผยนะครับนะแต่ว่าเราการันตีเลยครับว่าหน้าเล่มมีทุกคันนะรถทุกคันผมมีพร้อมโอนนะให้ดูมุมนี้กันบ้างครับผม เนี่ยมุมนี้สวยๆนะครับรถทรงดีทรงเดิมนะครับผมนะนี่เห็นไหมทรงสวยนะครับดูภายในครับบอกเลยว่าภายในคันนี้นี่ อย่างแจ๋วนะ เนี่ย สีมันเป็นสีน้ำเงินนะแต่ว่าตรงนี้มันจะเข้มกว่าหน่อยนะผมนะเนี่ยไม่เป็นไร นี่แต่บอกเลยว่าภายในนี่โอ้โห สวยๆนะครับเป็นกระจกมือหมุนกระจกไม่ฝืดไม่อะไรนะ เนี่ยหมุนดีนะนี่ให้ดูครับโครงสร้างตัวรถ เนี่ยน็อตข้างในยังคงเดิมนะเนี่ยบอกเลยว่าสภาพข้างในตรงนี้ยังคงเดิมนะที่สำคัญครับ นี่ครับ นี่ โครงสร้างตัวรถนะ การันตีได้เลยครับว่ารถไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะพูดตรงๆเลยรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักเลยนะสภาพเดิมๆครับหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับเนี่ยรอยสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะการันตีได้เลยครับว่ารถเดิมๆนะ
ภายในต่อครับ
บอกกันนะครับว่าภายในสวยๆอาจจะมีเบาะฝั่งนั้นฝั่งคนขับที่มีรอยขาดบ้างเบาะได้เป็นเบาะหนังเลยครับโอ้โหหรูหราหมาเห่านะดีๆนะเนี่ยสภาพยังดีๆนะครับนี่ เนี่ยเลยนี่หัวเกียร์นะสภาพสวยๆนะครับนี่ให้ดูครับ นี่ครับแผงคอนโซลอะไรพวกนี้ยังสวยๆนะครับนี่ยังสภาพสวยดูดีเลยนะครับรถไม่ขี้เละขี้หลายเลยนะราคาหลักหมื่น ความพิเศษของ Mitsubishi Strada เนี่ยที่มันแตกต่างกับไซคูนหรือว่า L200 เนี่ยมันแตกต่างกันที่แคปเนี่ยนะครับแคป L200 เนี่ยจะเล็กมากเลยผมเคยนั่งอยู่แทบนั่งไม่ได้นะแต่แคป Strada ท่านดูสิครับนี่ครับใหญ่เกินเบอร์นะเกินราคานะครับนี่โอ้โห แคปนั่งได้นะครับโอ้ใส่แก้วนงแก้วน้ำยังได้เลยบอกกันนะครับว่าแคป Strada เนี่ยแคปนั่งสบายนะใครมีผู้เต้าใครมีผู้เฒ่าเด็กเต้าเล็กแดงนะพาลูกพาหลานไปเต้าไปเที่ยวก็นั่งคันนี้ไปนี่นั่งแคปนี่บอกเลยว่าแคปนั่งสบายนะนั่งสบายนั่งใหญ่เพราะแคปใหญ่มากเลยเป็น mega cab นะเอามาดูด้านหลังกันบ้างครับผมนี่น้ำมันดีเซลครับเด้อนี่ สวยๆนะครับทรงดีทรงเดิมเดี๋ยวพาดูยางครับ เนี่ยยางก็ยังสภาพดีๆเลยนะครับผมนะเนี่ยให้ดูคันซีครับคันซีสภาพสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีดามตัดต่อเลยนะครับ เนี่ยคันซีสวยนะรถสวยๆเลย นี่เดี๋ยวพาดูบูนี้กันบ้างครับผมนี่ครับ มุมนี้ก็โลโลนะผมนะเนี่ยเอาคันนี้ผมพูดเลยนะเอาไปจัดทรงลงล้อเอาไปแต่งซิ่งนี่โล่เลยนะยังโล่เอาเรื่องนะสตาร์ด้านี่โล่เอาเรื่องเลยเหมือนกัน พาไปดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายสวยๆนะครับ นี่เห็นไหมด้านท้ายสวยๆส่วนกระบะกันบ้างครับนี่ครับ นี่กระบะอะไรพวกนี้ เสาเดิมครับนะไม่มีการจิ้มหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะเสาเดิมนะครับ แต่ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยเดี๋ยวพาดูพื้นกระบะครับผมพื้นกระบะการันตีนะครับไม่มีผุไม่พังไม่มีกร่อนนะครับผมนะ เนี่ยคุ้มๆฝาท้ายคืออาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างตามกาลเวลานะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสภาพสวยๆเลยนี่ เดิมๆนะครับเนี่ยเสาตรงนี้เนี่ยให้ดูกระบะแมกกาเนอร์สภาพสวยๆนะครับผมนะ เนี่ย นี่ครับเดี๋ยวพาดูพื้นกระบะด้านล่างกันบ้างครับผมว่ารถเป็นยังไง โอ้โหให้ดูครับพี่น้อง คันทรงคันซีอะไรในสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ กระบะไม่ผุไม่พังไม่มีกร่อนนะครับโอ้โห เดิมๆนะครับเนี่ยเนียบเดิมเลยนี่คุณดูสิครับ ในกลางครับคนนี้การันตีแล้วว่าคันซีเดิมๆไม่มีผุไม่พังไม่มีกร่อน นะครับนะเดิมๆเลยนะเดี๋ยวพาดูมุมนี้กันบ้างนะครับเนี่ยใครหากระบะแคบไว้เข้าไร่เข้าสวนนะไปเมืองไปนากระบอกไอ้ไพ่ครับคนนี้ในกลางครับนี่ยังโล่ๆอยู่เลยคือทรงสตาร์ด้านะมันเป็น signature อย่างหนึ่งที่ผมชอบ คือมันไม่ตกยุคนะครับผมมันดูกี่ปีมันก็ยังหล่อเลยเหมือนในค่าย TFR นะ มันดูอีกกี่สิบปีมันก็ยังหล่อขนาดโฉมนี้จะ30 ปีแล้วนะโฉมนี้ก็ประมาณ27 28 ปีได้แล้วนะครับนะคันนี้ บอกเลยว่าอายุก็เกือบจะ30 ปีแล้วนะแต่สภาพก็ถือว่ายังกิ่งยังเจ๋วอยู่เลยนะครับนะ นะครับคันซีสวยๆเดิมๆนะผมนะเนี่ยการันตีนะครับไม่ผุไม่พังไม่มีกร่อนนะครับนะ เนี่ยโอเคนะเนี่ยหมายเลขคันซีอยู่ตรงนี้นะครับนะ ตรงกันนะครับผมเช็คดูแล้วหมายเลขคันซีตรงกันการันตีว่ารถเดิมๆนะครับนะ รอยขูดขีดบ้างนะตามกาลเวลานะครับนะเพราะรถมันกระหลายปีนะครับพ่อแม่น้องนี่ เอาละครับดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ ภายในคนขับสวยๆนะครับแผงประตูยังสวยดูดีเลย เดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถฝั่งคนขับกันบ้างครับ เนี่ย โครงสร้างกระบะยังคงเดิมไอ้โครงสร้างเสายังคงเดิมนะครับนะการันตีเลยครับว่ารถไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะครับนะเนี่ยเดิมทั้งสองฝั่งนะ เนี่ยรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะผมให้ดูทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะครับนะผมไม่โกหกลูกค้าผมให้ดูกันไปเลยนะครับนะ นี่ครับติ๊กเกอร์ขนาดวัดลมยางมีมาให้เดิมๆนะครับเนี่ยดูสภาพด้วยขอเก็บเม็ดอาร์คก่อนครับแป๊บนึง เดี๋ยวพาดูภายในต่อนะครับนะภายในเบาะอาจจะมีฝั่งนี้ที่ขาดนะครับนะเนี่ยขาดตามสภาพนะครับนะขาดนิดเดียวเองแต่ว่าไม่ดูน่าเกลียดเลยนะครับนะเนี่ยโดยรวมไม่ดูน่าเกลียดเลยฟองน้ำไม่แน่นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับนะแต่ว่าผมหุ้มมันนี่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วดูดีมีรูหลามาเฮ้าครับเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเป็นยังไงรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อนสตาร์ทนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไฟรอไฟ เผาหัวดับก่อนนะโอเคครับ โอเคครับเครื่องฟิสตาร์ทง่ายนะแต่ว่ารุ่นนี้ต้องเผาหัวหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศหนาวแล้วที่บ้านผมนครพนมบ้านผมอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับนะ นี่ครับนี่ขนาดดินคุณดูสิครับ ระบบเลยไม่ใช้งานได้ปกตินะครับนะไม่มีอะไรเสียขนาดสวิตช์ไฟประตูอ่ะยังเปิดนะครับเนี่ยบางคันนี่มันไม่โชว์แล้วนะไอ้นี่ยังโชว์อยู่เลยเจ๋วมากเลยนะครับนะคันนี้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนี่ การันตีแล้วครับว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะเนี่ยแอร์เย็นเพลงเพราะเนี่ย ต่างๆอะไรอยู่ครบนะสวิตช์จะสภาพสวยดูดีนะครับเครื่องเสียงเนี่ย มีแฟลชไดรฟ์มีซีดีมีแฟลชไดรฟ์มี AUX มาให้คือออปชั่นคือเต็มมากทำไมต้องทำอะไรเพิ่มเติมมาเลยแจ๋วๆนะคันนี้เครื่องเสียงมีแล้วก็คันนี้ มีกล้องติดหน้ารถมาให้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่ติดนะท่านไปติดเอาเองนะเนี่ยแต่บอกเลยนะครับว่าคันนี้นี่ เบรกมือใช้งานได้ปกติเกียร์เนี่ย เข้าโคตรดีเลยนะเนี่ย คือเกียร์เข้าดีมากเลยนะครับนะผมบอกเลยนะว่าผมขับคันนี้ผมติดใจเลยนะเอาละครับตอนนี้เราก็รีบภายในเครื่องของเขาแล้วนะครับนะขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับนะดีเซลแบบปั๊มสายนะครับนะเนี่ยเครื่องยนต์ 2,500 นะหายากมากเหมือนกันนะครับนะคันนี้ครับผมบริการเปลี่ยนหัวเผาให้ใหม่แล้วนะหัวเผามันสตาร์ทยากผมเลยเปลี่ยนหัวเผาให้ใหม่แล้วนะเป็นหัวเผาทั้งหมด4ตัวเลย นะครับบริการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับให้ดูครับเครื่องยนต์ นิ่งๆเรียบๆเดี๋ยวพาดูเกจวัดครับ โอ้ตามสภาพนะผมนะ เครื่องก็ถือว่ายังขับได้อยู่นะตามสภาพนะเดี๋ยวเรียกเครื่องกันฟังครับ เดี๋ยวขอเปิดหม้อน้ำก่อนนะครับผม โอ้ เรียกเครื่องกันฟังครับ อ๋อโอเคนะ น้ำไม่ค่อยดันเท่าไหร่ดันไม่แรงนะเพราะรถมันก็เกือบ30 ปีแล้วนะขายตามสภาพนะชอบก็ค่อยซื้อนะแต่ว่าสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ขับได้นะ นี่ขับได้ก็ตามสภาพนะหลายปีแล้ว นะครับ ให้ดูอีกรอบนี่ครับ อาจจะมีควันบ้างนะครับเป็นรถธรรมดาของรถยนต์ดีเซลนะเนี่ยแต่บอกเลยว่าเครื่องนี้เครื่องขับดีมาก นะต้องมาลองขับด้วยตัวเองนะครับนี่ครับคันนี้ครับได้พวงมาลัย power นะครับ นี่พวงมาลัย power นะครับนี่โอ้โหแล้วง่ายแล้วคล่องมากเลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานมีมาให้นะครับนี่ครับ เสาหน้าเดิมนะอาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างบางจุดนะครับตามกาลเวลา นะครับสภาพภายในก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ เนี่ย อัดอะไรพวกนี้ยังดีๆอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอฟังเสียงอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเครื่องฟัง โอเคนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะครับนะ ขับทางไกลได้ครับคันนี้การันตีได้ครับว่าขับถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับอันนี้การันตีได้มาดูนี่โครงสร้างตัวถังยังคงเดิมนะครับผมนะ นี่ให้ดู โครงสร้างตัวถังยังคงเดิม body ยังคงเดิมนะครับอ่ะ คันนี้นะครับ ขอเปิดราคาเลยนะครับนะ คันนี้บุคขายในราคาเพียง 79,000 บาทนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับ 79,000 บาทนะคันนี้ขออนุญาตขายส่วนเดียวไม่จัดไฟแนนซ์นะครับนะขายส่วนเดียวผ่อนไม่ได้นะครับไม่ต้องถามผ่อนกับผมผมไม่รับผ่อนเอานะขายส่วนเดียวนะครับคันนี้บริการซื้อไปบริการโอนให้ฟรีนะครับนะวงเล็บครับขายตามสภาพครับผมแต่บอกเลยว่าสภาพที่ได้เนี่ยก็คุ้มเกินราคาอยู่นะครับแอร์ก็เย็นช่วงล่างดีเครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าใช้ได้นะอาจจะไม่ดีสุดแต่ถือว่าโอเคนะครับผมนะอันนี้พูดตรงๆเลยท่านไหนรับได้ค่อยซื้อครับนะ ราคานี้ต่อรองกันได้หน่อยนะครับผมนะที่จริงผมจะขาย 85,000 แหละแต่ผมขอไม่ขายแล้วกันขายไปถูกราคาแบ่งปันกันนะนะอ่ะเดี๋ยวพา FC ท่านไปทดสอบการขี่กันนะครับว่ารถจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวมาทดสอบการขี่แล้วนะครับ เจ้า Strada คันนี้จะเป็นยังไงนะเนี่ยแต่บอกแล้วว่าแอร์ เย็นเพลงเพราะนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาตาขึ้นยนต์กันเดี๋ยวพาขับนะโอ้พูดผิดเหยียบคลัตช์แต่บอกนะครับว่าคลัตช์เนี่ยไม่สมรถ30 ปีเลยนะไม่สมรถจะเกือบ20 ปีแล้วนะ นี่คลัตช์เนี่ยเหมือนรถ10 ปีเลยอ่ะคลัตช์เหยียบม้วนมากนะเดี๋ยวมาเข้าเกียร์ครับ เนี่ยเกียร์เข้าได้ปกติครับไม่มีรถก็เข้าออกไปครับผม เนี่ยไฟแล้วอะไรเช็คให้แล้วนะครับใช้งานได้ปกติ โอเคครับมา เกียร์สองครับนี่บอกเลยว่าเกียร์เข้าดีนะ นี่ช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้ยังสภาพดี นะครับ เกียร์สามครับนี่ บอกเลยว่าช่วงล่างอ่ะดีเกินราคาจริงนะครับ เนี่ยคุ้มด้วยนะครับผมนะ นี่เกียร์สี่ครับ อุณหภูมิหม้อน้ำปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะอุณหภูมิหม้อน้ำปกติไม่ขึ้นขีดแดงแน่นอนอันนี้การันตีได้นะครับนะเนี่ยผมลองขับมาแล้วนะเนี่ยโอเคนะ เห็นไหมครับ ช่วงล่างก็ ว่าโอเคนะ นี่เห็นไหม ราคาเนี่ยถูกกว่ามอเตอร์ไซค์หลายรุ่นอยู่นะ ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มกันแดดกันฝนก็ได้ยิ่งช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วนะใครหารถแคบไว้ไปหาพาลูกพาเต้าไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แบบกันหนาวอะไรแบบเนี้ยก็ดีกว่าถ้านั่งมอเตอร์ไซค์นะไปโน่นไปนี่ก็ดีกว่านะแถมคันนี้แอร์ก็เย็นด้วยครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมาแล้วสีสันก็สวยนะโอ้นี่ก็เหยียบ120นะครับเนี่ยโอ้โห เครื่องขับดีมากครับ นี่ นะครับนี่ แต่บอกนะ เครื่องบอกแล้วว่าเครื่องเนี่ยยังดีอยู่เลยช่วงล่างก็ถือว่าดีนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยวพาจอดร้านครับผมถึงร้านผมแล้วนะครับนะ ถึงร้านผมพอดีนะครับผมนะเนี่ยแต่บอกเลยว่าขับมาขับผมบอกเลยต้องมาทดสอบขับนะถึงจะรู้ว่ารถเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ผมบอกด้วยคำเดียวว่าสุดยอดนะ นะครับสุดยอดอันนี้ครับคันนี้คลัตช์กับม้วนม้วนครับพี่น้องเกียร์กับเข้า smooth ครับบ่ มีนะครับบ่เข้ายักเข้าหยังก็ได้โอเคนะเอาจัวบุงนี้นะครับผม โอเคนะครับ นะครับถึงร้านผมพอดีนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับนะเนี่ย ร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมนะครับนะร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมหรือถนนชยางกูรนะครับใครอยู่บริเวณแถว อำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงแวะมาดูกันได้ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับถนนเส้นนี้ครับร้านเก่งรถบ้านนะครับนะสามารถค้นหาใน Google Map ถ้าสามารถเอาชื่อนี้เนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map ไว้เลยนะรถยนต์มีหลายรุ่นให้เลือกนะมีรถใหม่ด้วยแต่ผมชอบรถเก่าผมเลยรีวิวรถเก่านะพูดกันตรงๆเลยนะครับนะชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะสำหรับคลิปนี้ครับขอขอบคุณพี่ท่านนะครับที่เป็นกำลังใจตลอดมากับทางช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะขอบคุณครับผมสำหรับฟังกันจบนะครับเนาะไปแล้วครับผม เมื่อแล้วครับผม